เมื่อสูงค่ะพี่น้องประเทศไทยต้องกันดังของรายการเสียงไปลอยจังไม่ยายบอกคำสองเถียงกันเนี่ยเมื่อแรกเขาคำบอกกันว่าเงาลายสหรัฐว่าและศึกไทยเฮ็ดสังแลไทยห้องว่าสหรัฐว่าอันไหนอันว่าเขาห้องว่าเมืองว่าพ่อมหงหือว่าสเตทอาร์มี่อันมีสเตทก้อยก็ตั้งขึ้นมาหังกุยไทยก็มักมันอันนั้นสิได้ห้องว่าสหรัฐว่าเพราะว่าสหรัฐอเมริกาว่าไหนสหรัฐในกัมพาลูกกุนมวนเมืองกวนเนี่ยเขาเป็นเจ้าอาณาลงทิ้งไม่กุนกัมพามีอาณาสุดวันเมื่อได้ไทยห้องว่าสหรัฐว่าว่าลาเจงเฮลามาเลยปอป่นเปลี่ยนเข้ามาในนาทีว่าเขาหนึ่งคืบหนึ่งว่าไว้ตอกเตี้ยนขึ้นห่าวห่าวแห้งๆเลยโต้ด่างนากองกลางเป็ดเอ็ดเป็ดสองเข้ามาเอาไว้ยามเดียวในพี่น้องผู้ปัญญาอะไรอันในลองหัดหานลองหัดตายเลยหัดตึกอ่ำย่อมกลมน้อมต่อเผอเนี่ยอันในสึกว่าวิกาปอคำมาด้วยศึกไทยมือว่าโคโซแม่ทัพหรือไม่ก็กองทัพภาคที่สามภาคที่สามมือว่าเนี่ยเราเรื่องนี้ละอ่ะมีลองเข่งแข็งเถียมเฮียงต่อกันตึกเหมือนไล่เก่าปึงเก่าก้นมึงก็อยู่ง่ายลมใจกว่ามาไรเหมือนเก่าคุยผู้ค้านปากกองทัพภาคที่สามลาดมือว่าใต้ห้องตึงซึกย่อพี่น้องเขาว่าเพราะว่าตั้งเหนือได้ในภาคสามยิบไปหมดเฮียงอะไรไทยก็หู้อยู่ว่าว่าอยู่ในดินไทยไทยเป็นกวนลาดก็อยู่ว่าอยู่มาในเป็นสิบปีเฮ็ดสังได้ปันอยู่ล่ะเอออันไหนฮะนะหลีถามด้วยอาจุยาไทยและรัฐบาลไทยตับสิไทยแผ่นดินไทยในลองที่มันหนึ่งคืบหนึ่งศอกหนึ่งว่าอำโลปันจุ่มกับกองเมืองเหลอป่นเปลี่ยนที่เลยเกียรติขีไว้อันไหนเป็นห้องรักชาติรักแผ่นดินเมื่ออุปราชกันว่าป่นเปลี่ยนที่เออเย่าก็จะว่าเปลี่ยนมือว่าเมื่อไหร่เปลี่ยนมาเป็นสิบปีพี่น้องทั้งหลายอันไหนก็ซ้ำปันอยู่ไว้ผมจะว่าตับเดียวคุยหลายหลายตับจึงเลย กูก็ได้ต้องกันว่า กาปัน ยิ่งลักษณ์นั้นก็สมัยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ เมื่อนั้นเนี่ยอำใจข้อสั่งอาสุยานั่นก็เขาอยู่ยามาเป็นนั้นกุ้ยกาซึกไทยเขา เมื่อย่าเบ็ดขึ้นตีลอยได้เลี้ยง ลอยได้เลี้ยงเนี่ยเป็นสันกว่าที่ไหน เส้นดังแผนที่ อันขีดไว้ เลียนลิ้นเนี่ย ตัดก่อนหรือสันลอยตับลอย กวนวานใต้มาเฮ็ดเฮือนอยู่ไว้ ซึกไทยเอาค้อนใส่มือทุบเปีย ทุบพังกล้วยทางลูกก่อนนะ ปากวางให้มือ ตั้งโคไลอาเซียเขาก็มันตักสิงเลยมีลองตอบเตี้ยนอีสังกัน ก็บอกว่าวันปีเมืองนอกกันเบียงไอ้ยอพิษพิษถูกถูกลิ้นเขาลง อันนั้นในคนเมืองอยู่เว้ย ปีนอกทั้งหลาย กวยกาวันเมื่อไหร่ อำว่าได้เป็นลอยหัวมา เมื่อนั้นพี่น้องข้าหัน อันเป็นข่าว จากว่าที่ไหน เฮ็ดสังลา เขามาอยู่ไว้ ไทยลาว่า เขตเลี้ยงนั่น อำไปไล่เตียบตัดกันที่เตียวว่า ว่าอยู่ดีเลย จึงหือ ปอดด้วยขึ้นเนี่ย สงครามโลกครั้งที่สองหลังจากนั้น ไว้หลังนั้นมา เมืองไทยถึงดีแล้วเมืองมานถึงดีแล้วเมืองเขตถึงดีแล้วเนี่ยเปิ้นตัดไว้ต้องแบบนี้ ชายแดน เขาเตียกไว้ เอออันนั้นลองเตะเปิงเปลี่ยนจึงหือ พอเปลี่ยนใต้ได้สมา มือทุบแบบกำเดียวถึงลอยได้แรงยากไปขึ้นคนบ้านคนมือเวกาพอเปลี่ยนตับจุ่มยิบกองกลางปักไว้ในลินไทยมาเนี่ย มีลองคิงแข่งต่อกัน ไปไล่ติ๊กโตกันกดเพิ่งเอาใจเพราะว่าจัดปานไล่เหมือนเก่า ย้อนหนีจะเป็นลิ้นที่ในกองไปได้มักมันกันที่ที่ว่าว่าว่า เสียนแล้วเป็นเสียนแล้ว อาจุยาอาจุยาที่ไหนไทยเขาบอกมาละสิ สหรัฐว่าเนี่ยอ่ำง่ายง่าย ติ๊กต่อตายตายต่อเตี้ยงพอให้ออกมาเลยเขาละจริงนะ ปีนอกของประเทศทั้งหลาย วันเมื่อไรพระหัตตึกว่า ป้อยเดียนี่จุ่มยิบกองในเมืองใด ปอดของ ว่าได้เป็นโคก้างห้าจุ่มบานให้โคเขียวเขียนอะไรอีก ขาง ภายภายก็โหซึกว่า สหรัฐว่าเนี่ยเหมือนไง กวยเขาอยู่ยามา ปอสิไทย เล่ดังว่าติกัน ว่าฮัดตึกฮัดตายอยู่สีดาก็แต่ได้เกียรติขี้เฮกังปกป้องรักษาฐานที่มั่น ลอยหูมา ตับหนองหลงจะได้ อยาก ย้อนทางลาเนี่ยย้อนว่าไทยมีเครื่องลง รถถังนั้นก็กาเตี้ยง เครื่องบิน เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก กิบเพน เฮียงตึกเฮียงกองเฮียงซึกเต็มทน เออในพี่น้องทั้งหลาย กวยวันเมื่อไร ไทยสมองมาลาดว่ามีรองคิงแข็งที่สังโดกัน อามาภายไทยอามาภายป้า อะไรพี่น้องไทย ชาวไทยที่ เคารพรักทุกท่าน นะ เฮาหลู่ใจกันนะโย เฮาหลู่รักกันนะโย พี่น้องเฮาอันหัวตับหวยแล้วตีแล้วมันป่วนเปลี่ยนเข้ามาในเขตเดียว ในพื้นที่ของเมืองไทย ส่งมันไทย พี บี เอส ไทยรัฐไทยนิวส์ ข่าวกูช่อง ก้อยหลงมีแค่พังศักดิ์ศรีหลักฐานว่าตีแล้วป่วนตีแล้วป่วน เออจังนั้นมันดีดีเนี่ย รู้ใจกันพื้นเพข่าวซะเนี่ย ว่าลาดว่าห้อมเลยป่นเปลี่ยนอันว่ายิบนั่นจางเป็นแมปออฟจางเป็นเมปุ่งทั้งอันหนึ่งย้อนว่ามันมีสองอัน ก็นั่นแหละปอดไทยเลยว่ายิบอ่ำใจอันเดียวกันในก็มันจะหันผิดหนึ่งกัน ปีนอกนั่นแหละ จองไทยซ้ำดีลาดว่าอันว่าอยู่ไว้นั่นอ่ำใจแผ่นดินไทย เป็นเมืองมาเนอ ตาเขาเลยเฮียนซึกเสกว่าตึกเป็นว่าได้เป็นไร รูปล้ำอธิปไตยของพม่า ของไทยได้หันลาทีเนี่ย ว่าได้มันลาแล้วรู้ว่า พอป่นเปลี่ยนเข้ามาก็รูปล้ำอธิปไตยของว้าแดง พอมาได้มังตี เขามีลายตอบโต้เลยตอบเตี้ยเนี่ยว่าเขาลาจริงไหน ปีนอกปัญหาอะไร กุยจึงถึงก็ดี ลองใน เขาก็อยู่ยามาไทยเดียวไล่กันเย็น เอาเตียนต่างต่างเตียนพูดอันว่านั่นเสด็จโอ จี้จำสั่งให้ ซึกว่าถอยถอนออกในพื้นดีเจ้าในเอาไว้ อันนี้เป็นลองอยู่ยำกะ อยู่ยำว่าไทยเดียมเฮียนซึก เครื่องลงเสด็จหีบตึก พี่น้องหันจริงๆว่าได้มันถอยเนี่ยเพราะมันมาอยู่ว่ามันถอยเมื่อเราจุ่มหมองนกเขียววันให้อ่ำผู้รองการไตอันกล้าขายยาเมากำเพียวหมุยคนเมืองใดมาเนี่ยเขาห้องเอาว่ามาได้ก็เขาเอามือขึ้นยอดทางละเอามือก็มันเอามืออะไรคำมือวันเมื่อไรว่ายังพัดเข่งตาว่าห้อมอะไรก็ป้นเปลี่ยนมึงแหละพอมายื้อเขาเขาก็ยื้อขึ้นนั่นเขาลาจริงไทยก็เลยห้องว่าสหรัฐว่าปีหน้าทั้งหลายเออที่ไหนไล่แต่ที่อุบกันลองแผ่นดินแดนดินอันว่านั่นได้จะไล่กองกลางเสเกลิตก็อำลีนังก็ที่ได้อุบกันปอกหนึ่งปอกสองปอกสามหนึ่งอำถอยสองอำถอยสามกว่าจังไกเจ้าปาวาอาณาซึกเสด็จตึกเผาปีก็มันอยู่โตเปียนกว่าซึ่งนั้นเหมือนหนังปัดเหนือเนื้อจึงได้หือก็ว่ากันปีดาเฮาเปิดด้วยศึกไทยอันจื่อเสียงลือดังเฮียงกวนหลายเสียงเตียงการถถังคือมิน เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหกจองเดเพียนซึกเสด็จตึกลอยหูมาตับว่าอันเขานี่ว่าป้วนเปลี่ยนมาอยู่ในดินไทยสหรัฐว่ากุยว่าได้ละว่าเผยป้วนเปลี่ยนมายืมมากำเขาหังหมดขึ้นเนี่ยเขาเขาลาเจ้านะพี่น้องทั้งหลายเลยเขาก็เถียงยังไม่เอามือนั่นมันเปลี่ยนไว้เงาลายอันไหนได้พอเขาขามาเตียบหนึ่งมือไทยเขาฝ่ายยาเป็นขึ้นลอยแต่เลียงอันเป็นคนเมืองอยู่เย่าก็อ่ำลึกล้ำรวยว่าออกในแผ่นดินเขาอะไรวะไหนไทยว่านอกเมืองก็ห้อง two standard สองมาตรฐานกับไหนเขาเนี่ยเขาเป็นคนอันอยู่ยำเมืองไทยค่าไทยเนี่ยเป็น one standard เนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวเข้าใจฮะเพียทั้งเตียงเลี้ยงชัดเจนไทยเขาพอตีนั้นก็พ้นเปลี่ยนไรตีไหนก็ตีเดียวพ้นเปลี่ยนไรอันไหนแผ่นดินไทยเมืองไทยหนึ่งคืบหนึ่งสองหนึ่งว่าก็ตื้นดีซุ่มมันความไรเนี่ยปัญญาพี่น้องไทยเขาโลเป็นจังไงพี่น้องชาวคือเมืองสันไว้ เอออีดีเสียนป้ายเลยจ้างไม่ย้ายได้หันว่า ซึกไทย ตีใจไล่เนี่ย อำนั้นก็ปันว่าอยู่กับแทงสิบปีเขาเป็นเศร้าปี อยู่มาแล้วสิบปี อยู่ต่อไป อีก สิบปี รวม ยี่สิบปีพี่น้องเขาคนได้ว่า อยู่มาสิบปีนี่อยู่กับต่ออยู่ต่อแล้วสิบปีเป็นเศร้าปี อันไหน ดินแดนอธิปไตยของไทย แผ่นดินของเมืองไทยนะนี่เมืองไทย เออปอมาด้วยในแมปออก แผนที่อันเขาขี่ หลังสิกำพาปอกสอง ที่เรียกว่าตกในลินไทยอยู่เพราะศักดิ์ศรีหลักฐานมาได้เวกาว่ายิบอันใดได้โอ้ กำมันนำว่ามันมีสองอัน ของฝรั่งเศสอันของ อเมริกาของอังกฤษอันหัว เขาว่ามันมีสองเส้น หนีจับนี่นะ อันนั้นก็ยิบจะอันเดียวกันคือก็เป็นไร อันว่ายิบไม่ได้มันป่นเปลี่ยน เวกาอันไทยยิบไม่ได้ ว่าป่นเปลี่ยนนะ มันใจ แผนที่อันเดียวกันนี่ อันนี้ได้ว่ากันแทนกำหนึ่งปีแล้วหน่อยก้วยนักข่าวไทย ช่องสาม ไทย พี บี เอส หลายหลายข่าวก็เขาดึงลาดว่า อยู่ในลิ้นไทยก็เยอะๆนะมีศักดิ์ศรีหลักฐานจะว่าลาลีลา เป็นพี่น้องไทยเขาลากำสือว่าอันในเพียงลิ้นไทยก็มีเขาลาจะไหน เปิดด้วยว่า ตับสิกไทย อันจื่อเสียงลือดัง อันเป็นปีใหญ่เปิ้น เจ้าเลยปัน ซึกจุ่มเหลือจุ่มหนึ่งมาปักอยู่ไว้ในลินไทยฮะ ปีน้องเขาว่า ป้อเขาขาดด้วยเนี่ย เมื่อดังใช้แดนหนีจาก มันก็ป่นเปลี่ยนเข้าเมืองไทยไทยก็ป่นเปลี่ยนเข้าเมืองมาอยู่ที่ดับซึกนะ ขี่ก็มาตั้งตับในเมืองไทยไทยก็มาตั้งตับในเมืองขี่ อันนี้ทางลาเนี่ยเมืองต่อเมืองเนี่ยเป็นนับยำกัน เพราะว่าก่อนตั้งเมือง เปิ้นบ่ไหน เปิ้นว่าคือหา มันหายเลยมันมา มันฮัดหาเนี่ยมันมาซิมเหรอมันฮัดตายเลยมันอยู่เออ ไม่ได้เหมือนที่แล้วล่ะเมื่อนั้น รัสเซีย มาอยู่ที่ยูเครนติดดอฮัมกัน รัสเซียตายแล้วฮะวันมันจะล่างออกมาแล้วเจ็ดแสนตาย มันฮัดตายฮัดติดเลยมันมาอยู่ไว้ที่ยูเครน มันเมื่อตายก็ก็ตายมันว่าที่นั่นนะ คุยกับเพราะว่าลาว่าตึกดอตายตายดอเตี้ยงตายก็คือตายห้อมถอยห้อมถอนที่ไหนเนี่ยเขาอยู่มาในเมื่อ เจ้าคุณสาวางคือไงไกลไหนเนี่ยเขาลาดีมาอยู่เนี่ยเขามาอยู่เตี้ยงคุณสาอะไรพวกนี้ นาเสด็จปานตึกนั่นจางสุขสักมาลำหนีจากแดนดินชายแดนไทยเขาว่า เออในก็ลีไม่ใจอยู่กุ้ยพี่น้องเขาค่ะ ไทย เลว่า เผยแก่ เผยอยู่ เผยปี เผยเกียน เตียนกัน อันว่านั้นไทยได้เตียนก็ลีเตียนก็ลี กุ้ยกะอำถูกลีซุ่มหนีจากเตียนดินปันซึกจุ่มกำกองจุ่มละเทียง สังว่าเปลี่ยนที่ที่ สังว่าอำเปลี่ยนเตว่าไหน ก็ลาทำมันเตียงเลี้ยงว่าอ๋ออันว่ามาอยู่นั่น มันเจอ เมืองไทย ว่านั่นเขามาอยู่เดียนดีคุณสาเออ เขาเจอเบอร์เพียนที่เดียงเบอร์หนึ่งของเขาเนี่ยมันดูเตียงเลี้ยงสิ เตรียมได้พิษกันเตรียมได้โมกัน ว่าเขาอยู่กลางๆมันเสียทัศน์ในหันเป็นเช่นนั้นปีนอนอะไร สหรัฐว่า และไทย วันเมื่อไหน ว่าได้รัฐว่าให้ก็มาเลย โตพ่อเขาโตซัวเขาล่าซึ่งนั้นเทียมเทียมมาเนี่ย คอแปดสิบเอ็ด ร้อยเศร้าเนี่ย แปดสิบเอ็ดปากเศร้า เอามาตั้งไว้แต่ตึกแต่ยื้อยื้อพอได้หัว เขาลาเราเพิ่นมังเขาเขามังเพิ่นเนี่ยนะเออก็ดีเจอ เอออะไรมันเป็นไว้เลย ฝากแชร์เป็นพี่ไว้กันเมื่อสุข